สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับได้ร่วมกับทาง ซี พี ออ ครับลงนามบันทึกความร่วมมือการถ่ายทอดเทคโนโลยีเครื่องผลิต Reduce กราฟีนออกไซด์ระดับโรงงานอุตสาหกรรมเพื่อพัฒนาขีดความสามารถด้านนวัตกรรมเทคโนโลยีและการเชื่อมโยงองค์ความรู้ในการขับเคลื่อนองค์กรเชิงพาณิชย์สู่ธุรกิจใหม่ครับ
ศาสตราจารย์สุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์อธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังหรือสจล.พร้อมด้วยนายก่อศักดิ์ชัยรัศมีศักดิ์ประธานกรรมการบริหารบริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชนผู้บริหาร เซเว่น อีเลฟเว่น และ เซเว่น เดลิเวอรี่ ร่วมลงนามบันทึกความร่วมมือการถ่ายทอดเทคโนโลยีเครื่องผลิตรีดิวกราฟีนออกไซด์ระดับโรงงานอุตสาหกรรมเพื่อพัฒนาขีดความสามารถด้านนวัตกรรมเทคโนโลยีและการเชื่อมโยงองค์ความรู้ในการขับเคลื่อนองค์กรเชิงพาณิชย์สู่ธุรกิจใหม่ศาสตราจารย์สุชัชวีกล่าวว่าความร่วมมือในการถ่ายทอดเทคโนโลยีเครื่องผลิตกราฟีนออกไซด์ระดับโรงงานอุตสาหกรรมกับ ซี พี ออล ในครั้งนี้จะเพิ่มขีดความสามารถด้านนวัตกรรมเทคโนโลยีและการเชื่อมโยงองค์ความรู้ในการขับเคลื่อนธุรกิจใหม่ในอนาคตให้กับประเทศไทยลดการนำเข้าวัสดุจากต่างประเทศซึ่งที่ผ่านมาสจล.ได้ศึกษาวิจัยค้นพบศักยภาพในการผลิตกราฟีนในไทยนำไปสู่การจัดตั้งโรงงานต้นแบบที่มีศักยภาพในการผลิตกราฟีนสิบห้ากิโลกรัมต่อเดือนคิดเป็นมูลค่ารวมกว่า หกสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านบาทต่อเดือนต้นทุนการผลิตถูกกว่าการนำเข้าจากต่างประเทศถึงร้อยละห้าสิบ
สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังและบริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชนนะครับที่เราสององค์กรจะนำวัสดุมหัศจรรย์ของโลกนะครับกราฟีนไปผลิตได้ในภาคอุตสาหกรรม เพราะกราฟีนนี้หลายๆท่านอาจจะไม่เคยรู้จักนะครับ พูดง่ายๆว่ามีคุณสมบัติที่ดีกว่ากราไฟต์มหาศาลนะครับแข็งกว่าเพชร และสามารถนำไฟฟ้าได้ดีกว่าทองคำนำความร้อนได้ดีกว่าทองแดงและที่สำคัญสามารถทำให้บางในระดับอะตอมได้ง่ายๆเลยนะครับรวมทั้งคุณสมบัติต่างๆอีกมากมายที่ใช้ในอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรมโทรคมนาคมรวมทั้งโทรศัพท์มือถือในอนาคตตรงนี้แหละครับจะปฏิวัติภาคอุตสาหกรรม ทุกอย่างในโลกเลยแต่ที่สำคัญที่ภูมิใจก็คือกำลังจะเกิดอุตสาหกรรมต้นน้ำของกราฟีนในประเทศไทยทำให้ประเทศไทยมีแต้มต่อมากกว่าประเทศอื่นครับ
นายวิเชียรจึงวิโรจน์กรรมการบริหารและรองกรรมการผู้จัดการอาวุโสบริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชนเปิดเผยว่า ซี พี ออล ให้ความสนใจในการประยุกต์ใช้นวัตกรรมกราฟีนเพื่อพัฒนาอุตสาหกรรมต่างๆที่เป็นประโยชน์ทั้งเชิงพาณิชย์และสาธารณะอาทิงานก่อสร้างงานระบบน้ำไฟฟ้าและผลิตภัณฑ์ใหม่ๆจะช่วยประหยัดพลังงานรักษาสิ่งแวดล้อมถือเป็นการต่อยอดและสร้างธุรกิจใหม่ในอนาคตพร้อมกับเป็นแหล่งเรียนรู้สร้างบุคลากรให้มีทักษะองค์ความรู้ด้านกราฟีนซึ่งเกิดขึ้นจากความร่วมมือระหว่างภาคเอกชนกับสถาบันการศึกษา
ซี พี ออล เองในฐานะเป็นภาคธุรกิจ ซึ่งมีเครือข่ายที่กว้างขวาง คือมีสนามให้ทดลองทำลองผิดลองถูกได้ ก็เป็นความร่วมมือครั้งสำคัญ เราก็เชื่อว่าสจลเองก็จะได้ชื่อว่าเป็นวงการทางการศึกษานะฮะที่มีโอกาสที่จะออกจาก ที่เขาเรียกว่าหิ้งสู่ห้างนะครับ ก็จะเป็นโอกาสดีทั้งสองฝ่ายครับ
สำหรับคุณสมบัติพิเศษของวัสดุกราฟีนมีขนาดบาง เบา แข็งแรงทนทาน นำไฟฟ้าและความร้อนได้ดี สามารถนำไปผสมกับวัสดุต่างๆให้มีความแข็งแกร่ง เพิ่มประสิทธิภาพการใช้งาน นอกจากนี้ยังสามารถรองรับงานผลิตในกลุ่มอุตสาหกรรม โดยความร่วมมือในครั้งนี้จะเป็นอีกก้าวสำคัญที่ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจประเทศด้วยนวัตกรรมได้อย่างยั่งยืนต่อไป
พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ามาตรวจสอบราคาทองราคาน้ำมันนะคะ ที่ได้รับอิทธิพล